สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ยอมรับไปเลย เหตุขายที่ดิน หม่ำ จ๊กมก ขายที่ดิน สอง ไร่เศษ เหตุผลทำคนร้องฮะ พีกกว่าคือราคา หม่ำ จ๊กมก น่าเศร้า ประกาศปล่อยขายที่ดิน สอง ไร่เศษ เห็นเหตุผลที่ขายที่แล้ว หลายคนร้องฮะ พีกกว่าคือราคาที่ไม่ธรรมดา ทำแฟนคลับถึงกับต้องหยุดฟังเหตุผลอีกครั้ง หลังจากที่หม่ำ จ๊กมก ตลกชื่อดังของเมืองไทย ได้ออกมาเปิดเผยคลิปประกาศขายที่ดิน ผ่านป้ายประกาศ ซึ่งมีข้อความเขียนว่า หม่ำ ขายที่ดิน ซอยวัดพระเงิน แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวา ตารางวาละ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถมฟรี โอนฟรี จะไปซื้อบ้านให้ลูกเมียที่เชียงราย วงเล็บ ห้ามต่อ ไม่ขาย พร้อมแคปชั่นว่า ขายจริงๆค่ะ พร้อมกันนี้ในคลิป หม่ำยังบอกอีกว่า ผมขายที่ดินครับ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวา อยู่ที่ซอยวัดพระเงิน ตรงบางใหญ่ ตรงบางม่วง ที่ติดคลองนะครับ ที่ติดคลอง แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวา ตารางวาละ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถมฟรี โอนฟรี กำลังถมอยู่ นี่แหละจุดประสงค์ และชี้ไปที่ข้อความ จะไปซื้อบ้านให้ลูกเมียที่เชียงราย ใครอยากจะซื้อก็ซื้อ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร น้ำท่วมที่เชียงราย ส่งตังไปก็ไม่ได้ใช่ไหม ใช่ น้ำท่วม มันต้องซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ให้มันสูงขึ้น น้ำจะได้ไม่ท่วม หลังจากที่ชาวเน็ตเห็นคลิปดังกล่าว ก็รีบคำนวณว่าที่ดินที่หม่ำจะขายนั้นคือราคาเท่าไหร่ และก็ทำเอาทุกคนตกใจแทบช็อก พอหลังจากที่คำนวณเสร็จสรรพแล้ว ที่ดิน สอง ไร่เศษ ตรงจุดนี้มีราคาสูงถึง สิบเก้าล้านสามแสนบาทเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามประโยคที่ว่าจะไปซื้อบ้านให้ลูกเมียที่เชียงราย นั้นอาจจะแปลได้หลายความหมาย ซึ่งหลายคนอาจคิดว่าหม่ำวางแผนซื้อบ้านให้ลูกเมียที่อยู่เชียงราย แต่ความจริงแล้วหม่ำอาจจะอยากซื้อบ้านให้ลูกเมียที่เชียงราย ก็เป็นได้ ดังนั้นประโยคนี้เว้นวรรคผิดระวังงานเข้านะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ